สวัสดีครับ สวัสดีนานาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ออกหมายครั้งแรกของปี 2565 นะครับ มันไม่เชิงออกหมายพอดีเพื่อนสั่งลูกดอกกับสาย PE ก็เลย เอาสายเอา มาส่งเขาแล้วก็เอามาส่งเพื่อนแล้วก็แวะยิงปลาด้วยเลย นี่เป็นครั้งแรกครับของปีนี้ ไม่รู้จะเจอตัวหรือเปล่าครับ ไม่ได้ยิง ครึ่งเดือนแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันเลย โอเคครับ นี่ก็ขึ้นห้างเรียบร้อยแล้วครับ สภาพใหม่ครับ ถ้าใครเห็นแล้วเห็นหมายแล้วจำได้ว่าหมายที่ไหนก็อย่าดังไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นหมายต้องห้าม เขาเหมือนห้ามมันเป็นอ่างมันปิดอะครับ เขาห้ามไม่ให้คนนอกเข้า แต่พอดีผมเป็น ลูกครึ่ง เมื่อก่อนเคยอยู่หมู่บ้านนี้ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่ เมื่อก่อนอยู่ประมาณ3 ปี 4 ปี แล้วก็ ย้ายออกไปก็ได้3 ปี 4 ปีแล้ว ก็เลยเกรงใจเขาหน่อย ถ้าใคร เห็นแล้วเห็นหมายแล้วก็รู้ ถ้ารู้ก็อย่าดังไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามารอลุ้นกัน ว่าจะหมานไหม เรียบร้อย เชือกขาด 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 เชือกขาดดีนะแต่มันยังคานี่ นี่ เอา นี่ ดีลูกดอกมันปักคางี้ เลยไม่หลุด เชือกขาด โอเคครับ แต้มแรกของปีนี้มาแล้ว นี่ปลานิล ไซส์ 3-4 นิ้ว โอเคครับ นี่ก็สรุปผลงานนะครับ2 ชั่วโมงได้ยิงไป2 ทีได้มาตัวนึง นี่กำลังขับรถกลับบ้านครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ